ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ มื้อนี้ราคาข้าวเหนียวทางอุบลราชธานีก็ต่ำคือเก่าครับอยู่ที่แปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ข้าวมะลินะครับกขสิบห้านะครับพี่น้องมื้อนี้ส่งโต ส่งโตมีช้างลงมีช้างขึ้นนะครับพี่น้อง ช้างขึ้นก็มีได้ครับพี่น้องมื้อนี้เป็น อ่าอยู่ในเขตอำเภอตาลสุมนะครับมีการแข่งขันกันเป็นบาทก็มีเนาะครับเนาะสูงขึ้นกว่ากันเป็นบาทเนาะครับเป็นการแข่งขันกันเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องครับเพื่อให้บ่เป็นการเสียเวลานะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิขอรายงานนะครับในเรื่องของหนึ่งก็คือเขารายงานราคาข้าวจาก เอฟ ซี แต่ละพื้นที่นะครับสองก็คือการรายงานในพื้นที่ของบ่าวศักดิ์ศรีเองจังหวัดอุบลราชธานีข้าวกขสิบห้าและข้าวเหนียวสามก็คือรายงานข้าวแห้งนะครับพี่น้องให้พี่น้องได้ทราบเนาะครับ ครับเริ่มจาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับแฟนๆน้องเฮานะครับรวมกันรายงานมากก็ขอบคุณได้หลายเนาะครับพี่น้องทั้งอื่นเป็นกสิได้ฮู้นำนะครับ คุณพ้นครับราคาล่าสุดนะครับจากเมืองยโสเนาะครับพี่น้องเนาะยี่สิบเก้าตุลาคมล่าสุดนี้สิบบาทสี่สิบสตางค์เพิ่นว่าครับโอ้ ยโสลงตัวนี้ครับพี่น้องครับตัวนี้ครับคุณสุนันท์นะครับบุรีรัมย์นะครับสิบบาทหกสิบสตางค์ครับ ครับทางบุรีรัมย์หนองกีเนาะครับพี่น้อง หนองกีบุรีรัมย์นี่มีราคาข้าวแห้งเนาะครับสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์ครับมะลิแห้งนะครับคุณทวีศักดิ์นครพนมนะครับสิบเอ็ดบาท โอ้ถือว่าเป็นราคาที่ยอดเยี่ยมของมื้อนี้นะครับสิบเอ็ดบาทครับ คุณเกษตรรุ่นใหม่นะครับสิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับอยู่อำเภอเดชอุดมแสนละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ครับรายงานราคาข้าวในพื้นที่ของบ่าวศักดิ์ศรีนะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขอรายงานเป็นราคาเป็นแสนนะครับแสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนี่เพิ่นสิฮู้จักกันในนามของแสนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเริ่มต้นช้างแรกนะครับโพเจริญตาลสุมครับเป็นโรงใหญ่ของเพิ่นเนาะครับในเขตอำเภอตาลสุมครับสิบบาทหกสิบห้าสตางค์ครับโอ้ ถือว่าทางตาลสุมราคาดีนะครับแสนละ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับผมสหกรณ์การเกษตรตาลสุมครับสิบบาทห้าสิบแปดสตางค์สิบสองบาท หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ครับผมสิบบาทห้าสิบแปดสตางค์เนาะครับพี่น้องเนาะสองโรงนี่เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันเนาะครับโพเจริญกับสหกรณ์เนาะครับต่างกันอยู่แสนละแปดบาทครับพี่น้อง สหกรณ์การเกษตรพิบูลมังสาหารนะครับ มื้อนี้นะครับเพิ่นกาดราคาขึ้นมาที่สิบบาทแปดสิบสามสตางค์ครับแสนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพี่น้องเฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกครับสิบบาทห้าสิบสตางค์ครับแสนละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทครับข้าวเหนียวสดครับพี่น้อง เพิ่นซื้ออยู่แปดบาทห้าสิบตังค์นะครับแสนละ หนึ่งพันยี่สิบ บาทแล้วก็ข้าวเหนียวแห้งสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับพี่น้อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนาะครับต่อแสนเนาะครับเนาะ วิทยาการเกษตรครับพี่น้อง อ่างศิลาเนาะครับเนาะเพิ่นซื้ออยู่สิบบาทสามสิบสามสตางค์แสนละ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมแล้วก็ช้างบันแคมเนาะครับตรงอบต.บันแคมนะครับพี่น้องครับเพิ่นซื้ออยู่สิบบาทสามสิบสามสตางค์ครับ หรือแสนละ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทเนาะครับเนาะ มิตรพิบูลอ่างศิลาครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆกับของใหญ่ข้อใหญ่เนาะครับเนาะมิตรพิบูลอ่างศิลานี่เพิ่นซื้อ สิบจุดห้าแปด นะครับ แสนละ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าแสนละ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นี่คือข้าวงามเด้อครับพี่น้องเพิ่นว่า ถ้าลดหลั่นกันลงมาก็ราคาก็ตามลดหลั่นนะครับเจ๊เม้งครับพี่น้องซื้อราคานี้มาร่วมกันมื้อนี้เป็นมื้อที่สี่นะครับโลละสิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ ข้าวมะลิกขสิบห้าของเฮาแสนละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับสำหรับเจ๊เม้งนี่ก็ ช่วงนี้แถวก็บ่ยาวปานใดเพราะว่าข้าวของบ้านเฮามันก็น้อยลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ยังพี่น้องก็สามารถไปขายได้เนาะครับต่อแถวบ่โดนต่อคิวบ่โดนครับแป๊บเดียวครับพี่น้องครับเอาราคาข้าวแห้งครับพี่น้อง ราคาข้าวแห้งนี่หลังจากลดมาได้สักพักนึงนะครับพี่น้องครับก็มีราคาข้าวแห้งให้พี่ให้น้องเฮา เป็นราคาที่บ่ได้แตกต่างปานใดครับพี่น้องโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมินี่เพิ่นซื้อข้าวมะลิแห้งอยู่โลละสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ครับ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็โรงสีสหพัฒนานะครับ อำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับเพิ่นซื้ออยู่เพิ่นซื้อลงตัวครับมื้อนี้โอ้ลงมาห้าร้อยบาทครับมื้อนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทโลละสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับมื้อนี้เพิ่นซื้อลงเนาะครับพี่น้องเนาะจากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับพี่น้อง โรงสีกิจทวียโสธรครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับเนาะ กะ โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนานะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญนี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับแล้วก็โรงสีราศีพาณิชย์นะครับอำเภอราศีสไลจังหวัด ศรีสะเกษครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็มีท่าเขาธกสนะครับ ธกสอำเภอเมืองขอนแก่นนี่เพิ่นซื้ออยู่สิบสามบาทห้าสิบตังค์ครับตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นี่คือราคาข้าวแห้งนะครับในพื้นที่ครับพี่น้อง แล้วก็นอกพื้นที่ที่เป็นโรงสีใหญ่เนาะครับพี่น้องเพิ่นซื้ออยู่ราคานี้นะครับเป็นราคาข้าวแห้ง ส่วนในพื้นที่ที่เขากขสิบห้าออกนะครับข้าวมะลิเบาเฮานะครับเนาะ หรือบางคนเอิ้นว่าข้าวเจ้าดอนะครับช่วงที่ออกตอนนี้ราคาเพิ่นสิบ่ค่อยอยากได้ข้าวแห้งปานใดเด้อครับพี่น้องเป็นจังซี่เพิ่นว่าข้าวแห้งน่ะพี่น้องเฮาตากมันหลายมาตรฐานเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยบ่อยากได้ กะข้าวแห้งก็อยู่ที่ราคาสิบสี่บาทนะครับสูงสุดสิบสี่บาทแล้วก็มีสิบสองบาทห้าสิบนะครับเป็นข้าวมะลิแห้งก็ซื้ออยู่ตอนนี้ซื้ออยู่แค่สองช้างเท่านั้นที่ซื้อข้าวมะลิแห้งเนาะครับนอกจากนั้นก็ซื้อตั้งแต่สดเนาะครับเพิ่นเอาไปอบเอาเพิ่นว่า อบเอามันสิได้คุณภาพแล้วก็ได้สีออกมาเม็ดมันสิงามเนาะครับ มันมันได้พอดีนะครับพี่น้องส่วนมากตอนนี้ก็สิซื้อแต่ข้าวข้าวสด ยามข้าวสดออกได้หลายข้าวแห้งก็สิ บ่ค่อยได้ขายนะครับ สำหรับมี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าถ้าข้าวกขสิบห้าเป็นหยังเขาจั่งมักขายเป็นข้าวสดนะครับ อันนี้ผมก็ได้รับข้อมูลนะครับจากทางฉางรับซื้อแล้วก็โรงสีเพิ่นนะครับผมก็เข้าไปว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งมักซื้อข้าวสด นะครับแล้วก็เกษตรกรจั่งนิยมขายข้าวสดเพราะว่าถ้าเป็นข้าวแห้งนะครับพี่น้องกขสิบห้าน้ำหนักสิลดว่าซั่นครับ ถ้าเราเก็บข้าวสดไปไว้ในยุ้งฉางโดยที่บ่ได้ส่งออกนอกหรือว่าบ่ได้เอาไปแปรรูปจั่งใดนี่น้ำหนักลดลงหลายเติบเพิ่นว่าครับเพิ่นก็เลยบ่บ่บ่ค่อยนิยมซื้อปานใดนะครับซื้อไปก็คือใหม่ๆนี่ก็คือฟ้าวขายเลยจั่งซี้นะครับเป็นข้าวที่น้ำหนักลดเพิ่นว่าถ้าเปรียบเทียบกับมะลิหนักเนาะครับคือจั่งหนึ่งศูนย์ห้านี่แม่นเราเอาไปไว้ไปเก็บในยุ้งฉางตากแล้วน้ำหนักก็สิบ่ลดปานใดนะครับสำหรับกขสิบห้ากับหนึ่งศูนย์ห้านะครับฝากฝากไว้กับพี่น้องนะครับกะจังมาถ้าเบิ่งมาตรการเพิ่นเนาะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิช่วยเหลือไอ้พยุงราคานะครับแล้วก็เก็บข้าวในยุ้งฉางนะครับส่วนตอนนี้ เพิ่นกำลังสิประชุมกันวันที่หนึ่งครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะสามสิบ หนึ่งอีกสองมื้อเนาะครับเพิ่นสิประชุมกันแล้วก็สิ ได้เนื้อหาสาระจั่งใดเดี๋ยวสิมาแจ้งให้พี่น้องได้ฟังอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่า กขสิบห้าคือสิบ่ทันนั่นล่ะครับพยุงบ่ทันแล้วเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่าราคามันก็ ร่วงลงมาแรงแล้วก็มันก็เบิดแล้ว เหลือข้าวกขสิบห้าอยู่บ่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะครับตอนนี้ในในจังหวัดอุบลเนาะส่วนหนึ่งก็สิที่เหลือที่เราเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นผู้ที่หว่านหล้าแล้วก็ เป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนาะครับที่สิออกในรายการต่อไปประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่ก็ สิมีแปลงมะลิหนึ่งศูนย์ห้าออกบ้างนะครับแต่ว่าบ่หลายสิไปออกหลายประมาณวันที่เจ็ดที่แปดถึงวันที่สิบเนาะครับสิออกค่อนข้างหลายจังมาถ่าลุ้นราคากันอีกต่อไปในช่วงนั้นนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมีเรื่องมารายงานอ้ายน้องเฮาส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ